เขาสิแล้วเนี่ย ซออวลรอฮรอ คุณได้เสียงแต่ฟังไม่รู้เรื่องว่ากำลังพูดอะไร พยายามตั้งใจฟังเสียง ไหน ไม่ได้ยินเลยเลย ดีมากเลยที่ตั้งใจฟังให้ชัดๆนะ
ต้นไม้นี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอ
นะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงจงไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงอันนั้น
โอ้ยใครปาแฟ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ ของพญานาคก่อนเออไม่ใช่
<laughs> ก่อนพญานาคก่อนพญานาคโอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
เอออ๋อไอ้ต้นไม้ตดเนี่ยนะ
หนอนพญานาคไง
เออของพญานาคจริงด้วย
เจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เดี๋ยว
ไปถูต้นไม้มาเหรอ
เออถูต้นไม้
เออ
มีหลายต้นเลยว่ะ แล้วแตะที่แท่นศิลาเพื่อเรียกสิ่งนั้นออกมาเฮ้ยสิ่งนั้นเหรอ
ถ้าเรามีสิ่งนั้นเราก็จะมีความสุขป่ะ
เขาจะเปิดดวงตาของเธอให้ เธอคือความหวังของฉันที่จะฟื้นฟูเกาะแห่งนี้ได้ จงตื่นขึ้นแล้วออกไปตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นเถอะ
อ่ะไปตัดไม้ดีกว่า
นะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยวใครจะไปตัดไม้โอ้โหชัดเลย
ฮะเขาอยากจะ ตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เออเมื่อคืนคุณฝันอะไรแปลกๆแปลกจริง เอาล่ะประโยคก็ถ้าสมมติคุณไปดูคลิปมาแล้วแปลว่าคุณก็ต้องรู้แล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรถูกปะ
เออผมคลิปล่าสุดยังดูไม่จบอะ
ใช่เหรอ คุณดูไม่จบหรือคุณไม่ดู
แต่ผมยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยขอเก็บเกี่ยวบ้าง
เก็บเกี่ยวอะไรมันจะไปเกี่ยวอะไรอะเกี่ยวหน้าใครอะ
อ้าวไม่มีเก็บแล้วเหรอ
เขาเก็บกันไปหมดแล้ว
โอ้โหไม่แพงเลย
ถึงเวลารดน้ำแล้วเนี่ยเอ้ยคุณยายให้เงินมา500ขอบคุณนะคุณยายเห็นไหมไม่ต้องไปต่อยคุณยายเขาก็ให้เงิน เงินประโยคหรอก
ใช่เหรอแต่ประโยคต่อยตลอดเลยนะ
อืม
ต่อยเราได้ไหมล่ะประโยคอะ อ้าวเดี๋ยวนะ
อ๋อต้องไปต้นไม้ ต้นไม้มืด
เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ใครเข้ามาวะ
อ้าว
<laughs> ทำไมผมมีสวิงสองอันนะ
เดี๋ยว <laughs> มีคนขโมยของ
ก็ต้อง
ใครไม่มีสวิงครับ <laughs> เออ
ดูในบ้านก่อน
ไม่น่าจะใช่ของประโยคอะ
อันนี้ยังต้องรดน้ำเองอยู่ปะเนี่ย
ต้องลดอยู่เพราะว่าสปริงเกอร์มีแค่อันเดียวตอนนี้เรายังไม่รู้จักวิธีการทำสปริงเกอร์เพิ่ม
เอา
เอ้าผมไม่มีสวิง
<laughs> สวิง
เดี๋ยวแล้วคุณเข้าห้องผมมาทำไมเนี่ย
เข้ามาดูว่าผมขโมยของใครมา โอเคเดี๋ยวคืนแป๊บ
ชัดเลย
เรื่องเอ้ย เอาแล้วสรุปประโยควันนี้ต้องทำอะไรครับเนี่ย
ๆวันนี้ต้องไปหาต้นไม้มืด
ต้นไม้มืดๆไรเขาเรียกว่าต้นไม้ตดไหมเหรอ แล้วคุณไม่รดน้ำต้นไม้เนี่ยประโยคฮะ
ๆแล้วหนึ่งในย่องมันกดยังไงวะเนี่ย
ย่องอะไรวะ
สเปซปะสเปซสเปซสเปซ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอประโยค
ไม่เห็นมีบอก
คือถ้าเรามีสปริงเกอร์เนี่ยนะมันก็จะเป็นอะไรที่สบายสะดวกสบายมากๆแต่เรายังไม่รู้จักวิธีการทำเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ฝึกฝนไปก่อนถูกไหม
เราใช้ไอ้นี่ปะล่ะไอ้ใช้หุ่นช่วยรดน้ำปะ
เออเออเออฮะหุ่นอะไรนะ
หุ่นประโยคอะ
อ๋อเอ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 อ เฮ้ยลองเรียกหุ่นตัวนั้นมาหน่อยดิ
เออประโยคประโยคเออรดน้ำประโยค เหมือนจะไม่มาว่ะ
ไม่เขามัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างนะเขาเดินไปไหนเขาไม่รู้น่ะ
อะไรเขาไปย่องไม่ใช่เหรอไปย่องอะไรของเขาอะ
ฝึกย่องเหรอ
เออ
เอาล่ะเดี๋ยวขอลองไปหาต้นไม้ตดดิเราต้องไปหาต้นไม้ตดนะครับวันนี้
เอาไปไหนครับหรือว่าแยกๆกันไปเลยใครอยากไปไหนก็ไป
ผมว่า ผมว่าแยกๆกันไปก็น่าจะได้
เอาให้ผมไปข้างล่างเลย
เอาจับไม่ได้ ว่าแต่ต้นไม้ตดอยู่ไหนวะ ลืมไปแล้วเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ใช่วะ ไม่ใช่มันสวนลิง สากสิจะได้ในไม่ช้า
สิ่งที่มันช้า
เอาสุกี้ไปหาต้นไม้ตดแล้วคนแรก
เอาเราไม่เข้าใจด้วยว่ามันคืออะไร
เนี่ยคนแรกที่เจอก็จะเป็นคนที่ เฮ้ย เป็นคนที่ได้ซีนนะครับ
เออ เรานี่ใครอ่ะ
น่าจะเป็น
อาจารย์ป่ะอาจารย์
ตูตะ ตูตะ เดี๋ยวอันนี้เซนเซ่เหรอเนี่ย
เออเซนเซว่าเซนเซ
เซนเซ่เหรอหัวหน้าเผ่า
เอาไม่ใช่เหรอ่ะเซนเซ
เซนเซ่อะไรเรา เซนเซ่
เอาไม่ใช่เหรอ่ะเซนเซ
ไม่ใช่เซนเซ่ดิ
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเจอหัวหน้าเผ่าแล้วเขาไปไหนแล้ววะ
เขาวิ่งไปแล้วอ่ะเขาไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปอันอื่นไหม มีอะไรอีกอ่ะ
ผีเสื้ออินเดียแดง ผีเสื้อแดงอินเดียด้วยว่าไม่ใช่อินเดียแดงฮัลโหล นี่ไงอันนี้ปะ คุณไม่เข้าใจว่าจะสื่ออะไร
ผมไปโดนลากเข้า cutscene ไหม
แล้วตกลงย่องกดปุ่มอะไรอ่ะ
ฮะ คุณตัดต่อให้หมดก่อนผมถึงจะบอก
ย่องกดต้องกดปุ่มอะไรอ่ะ ตัดต่อ
ต่อไม้อะ
โอ้หมดนั่นเหนื่อยตายไหมเอา
เอ้า มันงานคุณอ่ะคุณเหลือได้ทำไมอะเออเฮ้ยผมว่าหลังจากนี้ถ้าไปยกเขาถ้าผมเดินไปแล้วผมไปนับแล้วมันเหลือต่อกี่อันนี่น่าจะต้องมีการทำโทษกันเกิดขึ้นแล้ววะ
ไปแล้วคุณจะเหลือไว้ทำไม จริงจริงจริง
เอ้ย
นับไอ้นี่ด้วยป่ะนับต่อใหญ่ด้วยป่ะ
<laughs> นับต่อ
เดี๋ยวต่อใหญ่ยัง
ฮะ
ไม่นะ
ไม่นับอะไร คุณ คุณสร้างความเสียหายคุณรู้ไหมครับเนี่ย
ไม่เสียหรอก
คุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขามาดูว่าทำไมคุณไม่ตัดต่อกันอ่ะ
ใช่อ่ะ
เออ
ก็ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลยตอนท้าย
ก็ถ้าคุณไม่ตัดต่ออีกเนี่ยภายใน2 วันเนี่ยนะ <coughs> จะต้องมีอันเป็นไป ถ้าแบบวันนี้วันอาทิตย์เนี่ย มันขึ้นสัปดาห์ใหม่หรือยังนะ
เออ คราวที่เราอยู่กันเยียวันนะห้าป่ะ
หก
ก็น่าจะพอดีป่ะเพราะว่า
พรุ่งนี้คือสัปดาห์ใหม่อ่ะ
มั้ง
เช็คของให้ก็ได้วะ เฮ้ยยังไม่ครบเลย
ลองถามประโยคป่ะถามประโยคป่ะ
เฮ้ยวันนี้วันเกิดนี่วันเกิดพอกับวันเกิดไออันโตนิโออ่ะ มีใครให้ของขวัญอันโตนิโอยัง อ้าวเฮ้ยหนีไปแล้ว
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
พอลกับอันเตน ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เอ้า
เราเอาอะไรไปให้เขาดีอะเขาชอบแมลงวันป่ะ
<laughs> คุณลองถามสุประโยคดูว่าเขาชอบแมลงวันหรือเปล่า
เออประโยคเขาชอบแมลงวันป่ะ
ไม่หมายถึงว่าประโยคชอบแมลงวันหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว
ประโยคชอบแมลงวันป่ะ
จับยากจับเย็นวะ
เออ อยากเลี้ยงสัตว์อะทำไงเดียว
คุณจับอะไรแมลงวันอะนะ
เอาล่ะวันนี้ทำอะไรกันดีนะ
เอ้ยมัน
มีใครมีไอเดียไหมครับ
มันย่องยังไงอะ
เออ
ลงเหมืองปะ
ตกปลาตกปลาตกปลา
ตกเหมืองปะล่ะตกเหมือง
เออตกเหมืองตกปลาในเหมืองปะล่ะ
เอ้ยแต่ละคนมารับของที่พิพิธภัณฑ์ด้วยนะทุกคนจะได้ของนะอืม
ผมโยนใส่กล่องไปแล้วปะน่าจะเอาจะใส่กล่องไปมั้ง
เออเอาเสร็จแล้วก็เอาพวกนั้นเราจะได้มาปลูกพืชเพิ่มกัน ต้องปลูกมันฝรั่งเพิ่มนะ
เดี๋ยวขยะปะเออพอจะชอบขยะปะ
โอ้โหพอ คุณเห็นพอเป็นไรอะไม่ยกเหรอ่ะ
เอาไปรู้ก็มีอะไรอยู่ใน คนเจออะไรก็เอาหมดอะ
คุณเจอเอาหมดเหรอ
ยื่นให้ก่อน
โอ้โห
มาถึงคนถังขยะเจออะไรก็ตามนั้นอะเอา
เดี๋ยวนะคือผมจะปลูก potato เนี่ยปัญหาคือ การจัดการฟาร์มที่ไม่ดีนะครับมันทำให้เรา หรือว่าเรา renovate ทีเดียวตอนขึ้นฤดูใหม่เลยดีวะ ว่าถ้าเราจัดการฟาร์มไม่ดีเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไม่ มีพื้นที่ปลูก
มีวาซาบิในถังขยะด้วย
เดี๋ยวนะจอบผมหายไปไหนเนี่ย
เอาอยู่กับใครอะ
ชิบหายแล้ว
ไปแลกกับแลกกับสมิงมาหรือเปล่า
<laughs> สมิงคืออะไรนะ ช่วยหาเครื่องมือฉันหน่อย จอบ โอเคได้จอบแล้ว ว่าแต่จอบใครหายปะวะ ไอ้ระบบช่วยหาเครื่องมือฉันหน่อยนี่มันดีนะ
เอะ
ผมว่าเราปลูกแบบปลูกไปก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้มันอาจจะไม่สบายใจใครๆหลายๆคนบ้างนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ขี้เกียจที่จะมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะปลูกยังไงดี ก็ปลูกไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้ปลูก เรื่องจัดแปลงอะไรเดี๋ยวเราค่อยทำอีกทีตอนเริ่มฤดูกาลใหม่เดี๋ยว โอเคปะเบลโอเคไหม ฮัลโหล
โอเค เคโอเค อ้าวเราประโยคน่าจะกำลังหาวิธีย่องอยู่
อ๋อนี่ไงได้ยองได้แล้ว
ดีใจด้วยนะประโยชน์ที่ย่องเป็นอะ เด็กอนุบาลก็ย่องเป็นนะ
เออโอ้โหมีแต่คนกักไม่ยอมบอกว่าใช้ยังไง
กักอะไร
ใครกักอะ ไม่มีใครกักนะ
เออ
ไปไล่คุยขยะดีกว่า
เฮ้ย
เราขยับให้พอเหรอ
ต้องลง อย่าลืมต้อง <laughs> อย่าลืมเราต้องลงเหมืองกันด้วยนะครับเพื่อไปเอาแร่นะครับแร่
ตกลงวันนี้วันเกิดใครนะ
เขาพูดกันมาตั้งเยอะแล้วไม่ฟังอีก
เฮ้ยได้ดอกไม้แบบมีดาวด้วย
ดอกลั่นทมอ่ะ
มันชื่อว่า ดอกคาโนลา
งั้นผมว่าวันนี้ยังไม่ต้องลงเหมืองแล้วกันวันนี้ไปนี่ก่อน วันนี้ตัดต้นไม้ก่อนประโยชน์มาช่วยตัดต่อด้วยนะ
เอ่อ ถ้าจะไม่ได้เหลือเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ถ้า stamina เหลือเดี๋ยวไป ไอ้คำพูดอย่างนี้หมายความว่าไงครับเนี่ย
ก็ตามความหมายเลย
ก็แปลว่าเขาจะไม่ทำไงเขาจะตัดแล้วก็เหลือแต่พอแล้วก็เหลือแต่ตอ
ใครจะไป ใคร จะไปจงใจใช้ให้หมดวะ
อืม เอางี้ดีกว่าผมว่าถ้าพรุ่งนี้เขาตัดต่อไม่หมดเนี่ย ผมนับตามตอเลย
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ย
เพราะงั้นวันนี้เขาต้องตัดให้เสร็จไงถูกปะ
ไปคุยขยะก่อน
วิขยะมันไม่ต้องใช้ stamina โหล
ไปเก็บของป่าก่อน
ก็ไม่ต้องใช้ stamina เหมือนกัน
เอ้ยงั้นเดี๋ยววันนี้ไปลงถ้ำดีกว่า
เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าไม่ลง
เออ
แผน B แผน B
แผ่นบีไอที่คุณชอบใช้ไอ้ที่คุณชอบใช้อะนะแผ่นบีอะนะ
เออชอบใช้ป่ะแผ่นบี
ไม่ชอบไม่ชอบ
อ้าวก็คุณพูดว่าคุณจะทำแผ่นบีอะคุณไม่ชอบเหรอ
เออ
โอ้ยย่องมันก็จับยากเหมือนกันนะเนี่ย ใช้สูตรเดิมดีกว่า
อะไรวะ
มันไหวตัวทันตลอดเลย
stamina ผมจะหมดอีกแล้วอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มัวแต่ต้นไม้เนี่ย
ตกลงวันนี้วันเกิดใครนะ
มันเกิดผมเองอะเอามาให้ผมไป
มันให้ของไม่ได้
อืม
ได้ดิคุณก็เอามาให้ผมไง
ขอนับต่อก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 14กี่ตอทำไงดีวะ
ของตอนที่ผมตัดไว้มันจะอยู่ประมาณด้านล่างอะล่างกับด้านขวา
ทำไงกับ14ต่อดีครับ ไม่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 มีคือทุกคนเขาตัดแล้วเขาก็ตัดต่อทิ้งไปด้วยมีแต่คุณแหละที่ไม่ตัดต่ออะ มันนับหมดทุกอันแหละ
อาจจะเป็น โอ้ย กลับมาทำงานแล้วกลับมาทำงานแล้ว
โอ้
เลยไม่ได้เอาของขวัญเลยอะ ตกลงวันเกิดใครอะ
ไม่รู้ไม่มีคนเกิดวันนี้
ไม่วันเกิดผมเองก็เอาไหมผมไง
เออ
เออ
ไปหยิบขวานก่อน
ว่าจะไปหาอะไรให้ของขวัญวันเกิดได้ตอนนี้ไม่มีหรอก ผมต้องส่ง quest พอด้วยด้วยว่าสามแครอทแครอทจะไม่โตเลย
ของไป
หรือผมไปซื้อข้าวเออผมไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ปลูกเพิ่มซื้ออะไรปลูกเพิ่มดีวะ มันปลูกได้เท่าไหร่เนี่ยหก 15อ่ะ15เมล็ด จะได้ร่ำรวยกันนะ
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนที่เรายังไม่บริจาคให้พิพิธภัณฑ์
คุณก็เคยไปพิพิธภัณฑ์
ยังไม่เคยไปเลย
อ่าชัดเลยคุณไปหยิบไอ้เมล็ดพันธุ์มาด้วยเร็วมันต้องไปปลูก เดี๋ยวมันหมดหน้าเราปลูกไม่ได้
ใส่ในกล่องไว้ก่อนแล้วกัน
อะไรนะ
เมล็ดพันธุ์ไหนอ่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์น่ะเขาแจกของอยู่อ่ะคุณรู้ปะเนี่ยโอ้โหไม่เคยไปอีก
เอาเหรออุ้ยมีของฟรีไปเอาของฟรีกัน
แม่งเอ้ย เออ
แล้วพิพิธภัณฑ์อยู่ไหนอ่ะ
เว้ยผมว่าผมเคยบอกประโยคเขาไปแล้วนะเขาจำไม่ได้นะ
น่าจะตรงนี้นะ นี่ไง มิวเซียม
ซื้ออะไรดีวะ ซื้ออันนี้ดีปะทุกคนเนี่ย
ดีดีดีฮะ
อย่างละกัน เอ
อ่าไม่ใช่อ่ะ
อ๋อนี่ไงได้
อ
ไม่ใช่
เม็ดมันฝรั่งมาแล้วฝากรดน้ำด้วยนะครับ
เออได้มากี่อันนะ
ได้มาแปด
เอาไปไว้ในกล่องเลย แปดเหรอแต่ผมว่าเราปลูกกระหล่ำเพิ่มเดี๋ยวปลูกกระหล่ำสัก15เหรอ15ก็ได้นะ โอเค เออว่ะปลูกใส่ปุ๋ยให้กระหล่ำด้วย
นี่ผมเอาแมลงที่จับได้มาใส่ไว้ในกล่องแล้วกันนะคุณก็ไปเช็คให้หน่อย
ไม่คุณเอาไปโยนในพิพิธภัณฑ์น่ะถ้ามันโยนได้แปลว่ายังไม่บริจาคถ้ามันโยนไม่ได้แปลว่าบริจาคแล้ว
พี่เกียจเดินแล้ว
อะไรวะแค่นี้ขี้เกียจเดิน
ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ตอก่อน
เออไปตัดตอเดี๋ยวนี้เลยนะมีเท่าไหร่นะเมื่อกี้14ป่ะ
ไม่เราผมตัดไปแล้วอันหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละสาม เราจะไม่ไหลละ
นั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าผมเดินเห็นต่อก็คือประโยคก็โดนแค่นั้นแหละ
โอ้ยมันอาจจะไม่ใช่ของผมก็ได้ปะวะ
ไม่คนอื่นเขาตัดให้คุณด้วยซ้ำอันเนี้ย
เออ
โอ้ยแล้วตอนที่ผมเหลือไว้ตั้งเยอะหายไปไหนหมดแล้วอะ
นั่น ชัดเลยปะ
ทำไงดีครับ
เออมีคนช่วยรดน้ำต้นไม้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ไม่มีมั้ง
ผมรู้สึกเริ่มเหนื่อยล้า
นิดนึง
แล้วถ้าเป็นตอใหม่นี่นับด้วยไหมอ่ะแบบว่าเพิ่งตัดวันนี้อะไรเงี้ย
<sighs>
แต่ว่าตอเก่าเคลียร์แล้วอะไรอ่ะ
คือทุกตอแหละคุณจะมาเคลียร์ตอเก่าจะมาตอกงตอเก่าตอใหม่อะไรถ้ามันมีตอก็คือโดนอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีแล้วนะ
ให้ผมนับพลาดเหรอวะ เอองั้นตรงนี้แล้วกันตรง
ไปตรวจงานเลยไม่มีแล้ว
แล้วผมเจออะ
ตรวจงานนะ
อ่า
อืม
ก็ผมก็ตัดแค่แถวๆนี้นะ
ใช่เหรอแล้วให้ฝั่งขวาเนี่ยตอนแรกผมเห็นโคตรเยอะเลยนะ มีหลักฐานคาคลิปเลยนะ
ก็แถวๆนี้ไง
เออ
โอเคงั้นก็ไม่ต้องทำงานแล้วไปละ
อ่ะไม่รู้ก็ ไม่แต่ถ้าโอ้โหคุณเหลือ stamina เยอะสุด ถ้าโหลดวันแล้ว stamina คุณเหลือเยอะกว่า50ก็โดนเหมือนกันหน้านี้
เพิ่ง4 โมงเองไปร้านลากันดีกว่า
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ประโยคเขาเอาไอ้นั่นมาใส่ใช่ไหม เมล็ดอยู่ไหนนะ16เมล็ดเหรอ เออ
แปด
potato
เฮ้ยงั้นมาแอบตัดต่อฝั่งนี้ดีกว่า
ฮะ คือตอนนี้เราไม่เป็นระเบียบสุดๆซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าทำไงได้ล่ะตอนนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าลืมจัดระเบียบไว้ตอนแรกลืมเรื่องหุ่นไลกาไปสนิทเลย คนเราไม่ได้เล่นนานมันก็ลืมอะเนาะ
มันก็ดูเป็นระเบียบดีนี่
เหรอวะ
ไม่อะไรก็เป็นระเบียบกับประโยคนั้นแหละ
ก็จริง เอาละผมหน้าเทาแล้วที่เหลือก็ฝากรถด้วยแล้วกัน potato อะ
งั้นพรุ่งนี้เข้าเหมืองถูกไหม
ใช่ครับ นี่ด้วยนี่ด้วยสุภการ หลังหุ่นไลกามันหมกเม็ดอยู่
อืม
หมกเม็ด พรุ่งนี้เราไปลงเหมืองกัน10คนนะครับ อ้าวไม่มีใครแก้เลยเหรอ
อืม อืมก็10 คนไงเออ 10 คนเลย
เออ 10 คนโอเค
ก็มีผมมีผมมีผม
มีเดี๋ยวมีผมอะไรคุณบูลลี่อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
ฮะมีผมไม่มีผมวะเนี่ย
ผมไม่มีผม
เอ้าบูลลี่ตัวเองเฉย
แล้วสรุปมีผมหรือไม่มีผมอะ
เออสรุปมีผมไม่มีผมอะ เราไปคุยกับใครเดียเราสามารถไป happy birthday แบบบอกว่า happy birthday เฉยๆได้ป่ะโดยที่ไม่ให้ของขวัญได้ป่ะไม่มีของแล้วอะ
เฮ้ยนี่ดีกว่าใครเล่นกับหมาอะไรเนี่ย
อ่าโอ้ stamina ติดลบได้ยังไงวะเนี่ย กินก่อน ขึ้นเตือนอะไรด้วยไม่รู้อะชิบหายละ ว่าผมต้องทำลูกกวาดไว้บ้างแล้ววะ
ใช่วันนี้เหลือ48แล้วพอละวันนี้ทำงานน้อยหน่อย
ไม่ stamina ผมเหลือศูนย์ไปสองรอบแล้วนะประโยค เก็บของป่าก็ได้วะ
ไปหาพอดีกว่า
พอวิสลี่อ่ะ
ไม่พอเขาเข้าบ้านยังอันเนี้ย
แล้วพออยู่ไหนอ่ะ
พอ คุณก็ถามพอดิคุณก็ถามผมผมจะรู้ไหมอะ เออ มีอะไรให้จับไหมเนี่ย
ว่าแต่พอหน้าตา อ๋อนี่ไงวันนี้วันเกิดอัลเตอร์นิโอ
เอาเตอร์นิโอเลยวะ
เนาะ
กับพอล ไปหาอัลเตอร์นิโอดีกว่า
น้ำมันรั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดี เนี่ยทุกคนเขาจะต่อต้าน Pufferfish หมดเลยนะแต่ว่าเมื่อวานนะประโยคเขาพูดเลยนะ
ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
ฮะแน่ใจเหรอ
อยู่ไหนวะอัลเตอร์นิโอกับพอล
เฮ้ยหนอนผีเสื้อ
ก็หายากก็
ไม่
ใช่เหรอประโยคไม่ใช่ว่า
ไม่หาละ
เมื่อวานเขาก็รู้กันหมดแล้วเหรอที่คุณพูดไว้อะ
เออ
<laughs> อันนี้ต้องให้สารภาพว่า
คุณต้องสารภาพแล้ว
มันไม่ดีตรงไหน
ผมให้เวลาคุณสารภาพผิดถึง2 ทุ่มนะครับ
ก็ถ้าเขามา ทำ แหล่งบ่อขุดน้ำมันใช่ไหมค่าที่ก็ขึ้น มันก็แค่ขายแล้วก็ไปซื้อเกาะใหม่ก็ได้ เอ้ยเต็มไม่ได้มันพอตัดต่ออ่ะใครก็ตามซ้ำให้หน่อยเดี๋ยว
อืม
อืม อืม มาซ้ำอะไรประโยค
เนี่ยผมเหลือสองแล้วว่าขัดอีกคลิปนึงอ่ะ
เหลือสอง เหลือสองอะไรไอ้สองเหรอ
เต็มไม่น่าเหลือสองแล้ว
ใช่ปะเนี่ย
กินลูกกวาดก็ได้วะ
อ๋อเหนื่อยอีกแล้วแม่งเอ้ย ลูกกวาดไม่ช่วย
อ่ะ
แบบนี้ทำยังไงครับ
ทำให้ stamina เพิ่มสักเท่าไหร่เลย ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณเหลือต่อ
มีอะไรตัดต่อเพิ่ม
อืม
คุณก็โดนเนี่ย
เดี๋ยวคุณไปตัดต้นไม้อีกทำไม
ฮะใช่เหรอประโยคเหรอ
ก็เพิ่งซัด เพิ่งซัดลูกกวาดเพิ่มไง
แล้วคุณจะตัดต่อไหวเหรอ
แล้วต่ออะ
น่าจะได้อยู่นะจากที่ประสบการณ์การตัดไม้มา มากกว่าอันนี้พอดี
อืม
เหลือสิบแล้วเหลือสิบ
มากกว่าอะไรวะ
เหลือสิบไปตัดกิ่งตัดไม้ดีกว่า
โอ้ ไม่ไหวเลยว่ะประโยคนะ
ไปหาไม้เล็กตัด
เออจริงเราควรจะซื้อนั่นมาเนาะ ปฏิทินอะ
โอเคผมเหลือสองแล้ว
ไว้วันหลังแล้วกัน แล้วมันประโยคพบปิงเยอะสุดเลยอะ
อ่ะนอนนอนนอน
อืม
คุณอยู่ใกล้แม่น้ำเหรอ
ก็ปกติปะ
พรุ่งนี้เตรียมตัว ลงเหมือง
อืม
เนี่ยอุปกรณ์ผมจะมีคนมาดอยไปหรือเปล่า
โอ้โหแล้วที่ไปหยกไปเจอมาแมลงทั้งหลายนี่คือ
เอา
บริจาคไปหมดแล้วด้วยนะ
อ่ะนอนนอนนอนทุกคนนอน
ไม่นอนอะไรเพิ่ง2 ทุ่มเอง
ทำรอบทำรอบ
รีบเหรอ เนี่ยเพิ่ง2 ทุ่มเองเพิ่งเล่นได้วันเดียวเองคุณจะนอนแล้วเหรอประโยค
น่าจะรีบกินนะครับ
stamina หมดแล้ว
ก็นั่นมันคุ้น คนอื่นเขายังเหลือกันอยู่เป็นกระตักเลยอะ
ทำงานเยอะดิเอ้ยไม่ครับอาหารนี่หว่า ผมครับ ลูกกวาดเพิ่มนะ ขอบคุณครับ
ไม่คุณจะไป คุณใช้ลูกกวาดเหรอแล้วพ่อแม่ทำอะไรอะ
นอนไง
ฮะ
โอ้
อะไรนะ อะไรคือลูกกวาดพ่อแม่นอน
ไม่ครับมันไม่ครับมันผมเลยอยู่นิดหน่อย
เอาเงียบด้วย ตัดไม้เล็กแล้วกันนะตอนนี้
อืมประโยคน่าจะงงๆป่ะเนี่ย
เออจริง ไปเดี๋ยวา
ทุกอย่างมันเทาไปหมดเลย
อะไรบรรเทาอะไรนะประโยค
จอมันเทา
เฮ้ยเรามีไม้900ชิ้นเลยเหรอสุดยอด เนี่ยเราสามารถที่จะไปอัปเกรดบ้านได้ละ
เนี่ยผม แล้วพรุ่งนี้เราจะไปกี่โมงอ่ะ
ไป แต่เช้าเลย
เอาเราไม่รูทของก่อนเนาะ
รูดของเลย
แบบว่ารูทดอกไม้
อย่างเช่นการเข้าบ้านประโยคป่ะรูทของ
รูทถังขยะเงี้ย
ไอ้นั้นไว้ทีหลังเราต้องลงเหมืองมันเป็นอะไรที่สำคัญกว่า
ไอ้นี้ป่ะรูทของบ้านประโยคป่ะล่ะ
เออรู้ของมาหยก
โอ้ยก็มีแต่เครื่องมืออ่ะ
ไหนพยากรณ์อากาศเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวเช็คบ้านคนอื่นก่อนว่าเท่ากันหรือเปล่า
เออพยากรณ์อากาศด้วย
โอเคยังเท่ากันอยู่
โอเค ท้องฟ้าแจ่มใสเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ
ไม่ต้องมาเป็นผมอะผมก็ลงเมืองนะ
ทุกคนก็ลงเหมืองทุกคนก็ต้อง นั่นหมดแหละ
พามานอนได้แล้วสามทุ่มอะ
ว่าการที่เราดู พยากรณ์อากาศบ้านคนอื่นอ่ะมันอาจจะได้ผลไม่เหมือนกันก็ได้นะเว้ย
ใช่เหรอ
ดูช่องเดียวกันวะเนี่ย
ฮะ
ผมคุณได้อะไรอะผมได้ท้องฟ้าเปิดอะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งอะดิ
เอานอนนอนห้องเนี้ยแหละ
อืมห้องอยู่ใกล้ เฮ้ยวันนี้ได้ตั้ง290โอ้โหทำไมจนจังวะ
เออวันนี้ผมได้455
โอ้ผมได้600อะดิ